เรื่องเงิน พี่แนะนำ ยอมรับ ขอโทษ ติดต่อนะ อันนี้จะผ่อนหนักเป็นเบาอย่างดีๆมากๆเลย ติดต่อเขา ถึงแม้ว่าจะมีข้อความอะไรหลุดไปอะไรของเราก็ช่าง ขอให้มันเป็นข้อความที่ดีที่หลุดออกไป ขอให้มันเป็นข้อความที่สุภาพบุรุษนะ ขอให้มันเป็นข้อความของสุภาพบุรุษคนหนึ่งที่หลุดออกไป เธอจงทำข้อความนั้น ทำให้ทุกคนที่ได้ผ่านมาเห็น เขารู้สึกชื่นชมในตัวเธอ ส่งข้อความที่ดีๆไปบอกเขานะ ความเป็นสุภาพบุรุษ คุณส่งไปคุยกับเขา ขอยุตินะ ยอมรับในสิ่งที่ผิด ยอมรับในสิ่งที่คุณได้ทำกับเขาไปนะ จะขอผ่อนจะขออะไรพูดไปเลยนะ อย่างน้อยอะนะ ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ส่งข้อความไป บอกเขาพร้อมที่จะยอมรับชดใช้อะไรต่างๆทุกอย่าง ยื่นข้อเสนอไปนะ เขารับได้เขาก็รับ เขารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ต่อรองไป ขอใช้แบบนั้นแบบนี้ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ความเป็นลูกผู้ชายอะมีไหมนะ
เหนื่อยใจแทน
อ๋อ เรื่องเงินใช่ไหม เรื่องเงินนะ พี่ก็เห็นด้วยกับคนที่เขาพูดนะน้อง แค่นอบน้อมยอมรับไปสังคมก็ให้อภัย <laughs> เชื่อไหมว่าแค่เรานอบน้อมอ่ะก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้หรอกค่ะ อย่าต่อต้านในสิ่งที่มันเป็นความจริงนะ อันนี้คือเรื่องจริงเลย การเอาตัวรอด แตนตอดค่ะพี่ต้า การเอาตัวรอดในเรื่องแบบนี้นะ คือมันมีต้นทางใช่ไหมคะ ในเมื่อมันมีสองฝั่งนะ มันมีผู้ให้แล้วก็มันมีผู้รับ ทีเนี้ย การที่เราจะยุติสงครามอันนี้ได้ดีที่สุดก็คือการยอมรับค่ะ นอบน้อม ยอมรับ แล้วก็ขอผ่อนปลนผ่อนหนักเป็นเบา โคตรแมนเลย โคตรดีเลยนะ จะบอกให้นะ มันจะเป็นทางออกที่ดีมากๆ แล้วก็นุ่มนวลมากๆ แล้วยิ่งคนที่เป็น FC แม่สานะคะ อย่างพวกกลุ่มทีมพี่ทนายหรือว่าทีมพวกเราฝั่งพวกเรานะคะ ยูทูบเบอร์ฝั่งพวกเรา ไม่ชอบทับถมสะเยาะเย้ยนะคะ พวกเราไม่ชอบทับถมเยาะเย้ย ถ้าออกมานอบน้อมแบบนั้น ทุกคนพร้อมที่จะให้อภัยเชื่อไหม ฝั่งพวกเราเป็นคนที่ให้อภัยคนง่ายมากเลยนะ แค่นอบน้อมแล้วก็ยอมรับในความเป็นจริงนะ ขอโทษ รู้จักขอโทษ แค่เนี้ย คุณก็จะมีความสุขแล้ว แต่เปล่าเลย ยิ่งปฏิเสธ ยิ่งแบบดื้อดึงแบบนั้นนะ ข้อเท็จจริงมันค้ำคอ ยิ่งจะทำให้ปัญหามันบานปลายมากขึ้นไปอีกนะ เป็นคดีความขึ้นมาอายเขาตายเลยจริงๆแล้วมันน่าอายตั้งแต่ตอนที่ยืมกันสองคนแล้วล่ะค่ะพี่เตนะแค่เอ่ยปากยืมกันสองคนน่ะเราเป็นผู้ชายที่เอ่ยยืมตังค์ผู้หญิงนี่ก็น่าอายแล้วแหละพี่ และเราไม่จำเป็นต้องไปเอาเงินแสนสองแสนนั้นมาเลยความจริงคือไม่ใช่ว่าเราไม่มีอะไรจะกินไม่ใช่ว่าเราไม่มี นะ บ้านเราไม่ใช่บ้านที่ไม่มีจะกิน ข้าวก็มีที่ดินก็มีปัญญาก็มีความรู้ก็มีบ้านมีนอน เราไม่ใช่บ้านที่ไม่มีอันจะกิน แค่ยืมเขาแสนสองแสนน่ะนะแค่ยืมเขาแค่เอ่ยปากยืมเขาก็น่าอายตั้งแต่ต้นแล้ว อายตั้งแต่ไม่มีใครรู้แล้วล่ะค่ะการที่ไปยืมเงินของใครก็ไม่รู้แล้วเป็นเงินผู้หญิงอีก แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เป็นแฟนอีกผู้หญิงคนที่เราเรียกว่าแฟนน่ะ เรายังกล้ายืมเงินเขาอายตั้งแต่รู้กันสองคนแล้วล่ะค่ะ อย่าว่าแต่ออกมาถึงขนาดนี้เลย จริงไหม ถ้าถึงขนาดนี้ถึงขั้นนี้แล้วขอโทษเถอะ ขอโทษซะเถอะ มันจะเปลี่ยนหนักให้เป็นเบาได้ เฮ้ยต่อยตาใครล่ะนี่ลุ้นจังๆเลยลุ้นจังให้ต่อยตา ให้ตอดตาพี่อนุรักษ์ของหนู ใช่ค่ะพี่พะเยาความอ่อนน้อมมือน้อยๆสองข้างอะ ทำให้เรารอดได้นะ แม่แมวตาบอดคืนให้ด้วยนะ <laughs> แมวก็บอกแมวไม่ไหวแล้วเหมือนกันแมวก็กำลังจะถอย นะ นอบน้อมเถอะขอโทษเถอะ นะ รู้จักรักษาตัวไว้เถอะรู้จักรักษาตัวรอดเถอะแล้วความก้าวร้าวไม่จำเป็นอย่าแสดงออกมาเลยความท้าทายไม่จำเป็นอย่าแสดงออกมาเลยจริงๆแล้วคนทุกคนไม่จำเป็นต้องก้าวร้าวไม่มีความจำเป็นต้องก้าวร้าวเลยนะคะ คนทุกคนไม่จำเป็นต้องท้าทายเลยนะคะไม่ต้องใช้เลยไม่จำเป็นต้องใช้เลย คนเราเกิดมาไม่จำเป็นต้องใช้ความท้าทายไม่จำเป็นต้องใช้ความก้าวร้าว มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตนะ ไม่ก้าวร้าวเราก็อยู่ได้ไม่ท้าทายเราก็อยู่ได้ นะ แล้วเรื่องเงินนะ จากใจของ คนที่โตกว่านะ เรื่องเงิน พี่แนะนำ ยอมรับ ขอโทษ ติดต่อนะอันนี้จะผ่อนหนักเป็นเบาอย่างดีๆมากๆเลยติดต่อเขา ถึงแม้ว่าจะมีข้อความอะไรหลุดไปอะไรของเราก็ช่างขอให้มันเป็นข้อความที่ดีที่หลุดออกไปขอให้มันเป็นข้อความที่สุภาพบุรุษนะขอให้เป็นข้อความของสุภาพบุรุษคนหนึ่งที่หลุดออกไป เธอจงทำข้อความนั้น ทำให้ทุกคนที่ได้ผ่านมาเห็น เขารู้สึกชื่นชมในตัวเธอ ส่งข้อความที่ดีๆไปบอกเขานะ ความเป็นสุภาพบุรุษ คุณส่งไปคุยกับเขา ขอยุตินะ ยอมรับในสิ่งที่ผิด ยอมรับในสิ่งที่คุณได้ทำกับเขาไปนะ จะขอผ่อนจะขออะไรพูดไปเลยนะ อย่างน้อยอะนะ ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ส่งข้อความไป บอกเขาพร้อมที่จะยอมรับชดใช้อะไรต่างๆทุกอย่าง ยื่นข้อเสนอไปนะ เขารับได้เขาก็รับ เขารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ต่อรองไป ขอใช้แบบนั้นแบบนี้ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ความเป็นลูกผู้ชายอะมีไหมนะ แล้วสิ่งหนึ่งถ้าเลิกได้ก็เลิกนะคะ โทษทุกอย่าง โทษทุกคนยกเว้นตัวเอง อันนี้เลิกได้ก็เลิก เธอไม่เคยเห็นเลยว่าตัวเองทำอะไรผิดบ้าง เธอไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองทำอะไรผิดเลย เกิดมาไม่เคยขอโทษคนนะ พี่กล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าเธอเกิดมาเธอไม่เคยขอโทษคน เธอขอโทษให้เป็น ขอโทษ รู้จักขอโทษนะ รู้จักขอโทษนะ เธอนึกย้อนหลังว่าเกิดมาเธอเคยขอโทษใครไหม แม้แต่พ่อกับแม่ของเธอ เธอเคยขอโทษเขาไหม ทุกครั้งที่เธอทำเขาเจ็บ ทุกครั้งที่เธอพูดคำแรงๆ เธอคิดไหมว่าเขาจะเสียใจนะ แค่เธอคิดว่าเขาอาจจะเสียใจ เธอก็ขอโทษเถอะ เธอเคยขอโทษเขาไหมนะ เคยไหม เคยขอโทษไหม เธอนึกย้อนดูนะว่าเธอเคยขอโทษใครไหม ทั้งชีวิตของเธอ เธอเคยขอโทษใครไหม รู้ไหมว่าคำว่าขอโทษอ่ะ มันเป็นมงคลมากเลยนะ เป็นมงคลกับชีวิตเรามากเลยคำว่าขอโทษนะ จริงๆนะ ยิ่งกว่าห้อยพระที่คออีก คำว่าขอโทษอ่ะ จะทำให้ชีวิตเธอมีความสุข ขอโทษใครบ้างหรือยังตั้งแต่เกิดนะ เชื่อว่าเกือบ40 ปีแล้วเธอไม่เคยขอโทษใครเลย จะผ่อนมากผ่อนน้อย ติดต่อเขาไปน้องว่ายังดีนะคะ พี่พะเยานะ จะขอผ่อนกี่บาทกี่สตางค์เย้พี่เจเจขอบคุณค่ะ จะขอผ่อนกี่บาทกี่สตางค์ยื่นข้อเสนอเข้าไปจะให้ผมรับผิดชอบยังไง จะให้ผมชดใช้ได้ยังไงบ้างนะ เธอเอาคำพูดของพี่ไปถ้าเธอพูดไม่เป็นนะ สวัสดีเขาทักทายเขา จะให้ผมชดใช้ได้ทางไหนบ้าง จะยอมให้ผมชดใช้ได้สถานเบาทางไหนบ้าง ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมี ถ้าเกิดว่าเงื่อนไขที่เรายื่นไปนำที่เสนอไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่ถูกใจนะ ก็ขอให้ ยื่นเงื่อนไขมาแล้วกันว่าจะให้ทำยังไงได้บ้าง อันไหนที่เรา จะทำตามได้เราก็จะพยายามทำบอกเขาสินะ ถ้าเป็นอันไหนที่เราพยายามจะที่เราทำได้เราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดบอกเขานะเงินของเขาเขาหาเขาก็เหนื่อย แล้วตัวเองก็ออกมาไลฟ์อยู่แบบโป้งๆว่าอะไรได้เงิน YouTube มากเท่านั้นมากเท่านี้ มีแม่ FC รวยอย่างนั้นมีแม่ FC รวยอย่างนี้แต่เธอไม่ใช้หนี้เขาอ่ะ มันบาดหัวใจนะ